ได้ตรวจเยี่ยมสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม เน้นย้ำสื่อในสังกัดปรับตัวเปลี่ยนแปลงรู้เท่าทันสื่อสารข้อมูลอย่างถูกต้องและรวดเร็ว นางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยนายดุสิตสิงห์คีรีรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และนางจันยาอัมหิรันที่ปรึกษาอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของหน่วยงานในในสังกัดสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สามโดยมีคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมการประชุมพร้อมนำเสนอการปฏิบัติภารกิจในภาวะวิกฤตในห้วงที่ผ่านมา
ทางด้านของอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะได้เน้นย้ำการสื่อสารในภาวะวิกฤตตามแผนพระอินทร์และถอดบทเรียนภายหลังจบสถานการณ์โดยต้องสื่อสารข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและรวดเร็วโดยเฉพาะเหตุที่เกิดอยู่บ่อยครั้งอย่างอุทกภัยจะต้องมีการเตรียมและจัดเก็บข้อมูลสำคัญไม่ว่าจะเป็นอินโฟกราฟิกสายด่วนหรือข้อความแจ้งเตือนเพื่อพร้อมใช้งานได้ในทันทีเมื่อเกิดเหตุโดยสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะจะต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงและรู้เท่าทันเพื่อเป็นสื่อภาครัฐที่หนึ่งในใจของประชาชนและบุคลากรกรมประชาสัมพันธ์ค่ะต้องพร้อมสื่อสารในทุกสถานการณ์มีความเป็นมืออาชีพตลอดจนเป็นที่พึ่งของประชาชนที่ต้องนำความเดือดร้อนสะท้อนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้การช่วยเหลือค่ะ
โอกาสนี้นางเหมือนใจวงใหญ่ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สามได้นำคณะผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรในสังกัดมอบดอกไม้แสดงความยินดีแก่นางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ในโอกาสได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานที่ประชุมใหญ่สมัยสามัญของสถาบันเพื่อการพัฒนากิจการวิทยุโทรทัศน์แห่งเอเชียแปซิฟิกหรือ เอ ไอ บี ดี จี ซี ในสมัยหน้าค่ะ